เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอจอมขมังเวทย์ พรานเฒ่าคำภาคสองตอนที่สอง เช้าวันนี้ลูกเมียของพรานคำพากันตื่นมาหุงข้าวหาปลากันตั้งแต่เช้ามืดเพราะพรานคำกับพรรคพวกจะต้องรีบเข้าป่าไปตามหาลูกเขยกับเพื่อนซึ่งหายตัวไปในป่าหลายวันแล้วแต่ตราบใดที่ยังไม่พบกลายเป็นศพทุกคนก็ยังมีความหวังว่าจะค้นพบคนทั้งสองในสภาพที่ยังอยู่รอดปลอดภัยโดยเฉพาะคำสร้อยลูกสาวของพรานเฒ่าคำซึ่งเพิ่งจะคลอดลูกมาได้แค่สองสามเดือนแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะความเป็นห่วงกังวลไปต่างๆนานาแม้ว่าพ่อแม่จะพยายามปลอบโยนให้กำลังใจยังไงก็ตามคำสร้อย พ่อไปก่อนนะยังไงเจ้าพ่อก็จะต้องพาไอ้บุญตามันกลับมาหาเอ็งกับลูกแน่นอน พรานคำพูดเน้นย้ำเพื่อให้กำลังใจลูกสาวที่นั่งให้นมลูกน้อยอยู่ด้วยท่าทางหมองหม่น จ้ะพ่อฉันก็มั่นใจว่า พ่อจะต้องพาเขากลับมาได้แน่ แต่ยังไงพ่อก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะถ้าไม่ไหวจริงๆก็กลับมาหาฉันกับแม่ก่อนอย่าฝืนสังขารตัวเองเพราะทุกคนก็อายุมากกันทั้งนั้นลูกสาวฝืนยิ้มและไม่ว่าจะเป็นห่วงพ่อ เออนะเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเอ็งดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆจำเอาไว้ว่าเอ็งยังมีลูกเล็กๆอยู่ทั้งคนอย่าวิตกกังวลจนเกิดล้มเจ็บขึ้นมาคนเราถ้าไม่ถึงที่ตายก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้หรอกนะ ใช่แล้วพี่คำก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอย่ามัวแต่ห่วงคนอื่นจนเกินไปไอ้บุญตามันก็ทำตัวเองขนาดเมียมันห้ามไม่ให้เข้าป่ามันก็ยังไม่เชื่อถ้ามันยังมีวาสนาก็คงได้กลับมาหาลูกหาเมียเองนั่นแหละแต่ถ้าถึงที่ตายของมันจริงๆ ก็คง ได้แต่ปลงแล้วล่ะป้าสายเมียกู้ทุกข์กู้ยากพูดเสริมขึ้นมา เอาเถอะยังไงข้าก็ขอพยายามดูอีกสักครั้งที่สำคัญก็จะเพิ่งหมดกำลังใจกันก็เท่านั้นแหละ งั้นกลับไปก่อนแล้วนะพรานคำว่าเมื่อได้ยินเสียงตาจ้อนกับพรานแม้นที่เดินคุยกันก็มาถึงลานหน้าบ้านก่อนที่แกจะก้มลงไปหอมแก้มหลานน้อยวัยไร้เดียงสาที่นอนตาแป๋วอยู่ในอ้อมกอดของลูกสาวตาไปก่อนนะไอ้หนูยังงอแงมากนักล่ะเดี๋ยวตาจะไปลากคอพ่อของเอ็งกลับมาให้ได้ว่าแล้วพรานคำก็เอามือจับไปที่หัวหลานชายหลับตาไปชั่วอึดใจก่อนจะเป่าหัวให้หลานกับลูกสาวและผุดลุกขึ้นเดินผละออกไป จากนั้นพรานคำพรานแม้นตาจ้อนและพรานส่งซึ่งเป็นพ่อของไอ้สมก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่คราวนี้คนทั้งสามใช้ปืนลูกซองห้านัดที่เพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเป็นอาวุธคู่มือมีแต่พรานส่งใบสี่สิบต้นๆที่ใช้ปืนลูกซองเดี่ยวหักลำคนทั้งสี่เดินทางมาถึงป่าลึกในเวลาเที่ยงกว่าๆจึงได้หยุดพักกินข้าวมื้อกลางวันที่ใต้ร่มไม้ใหญ่จากนั้นก็นั่งพักผ่อนปรึกษาหารือกันถึงแนวทางที่จะตามหาร่องรอยของคนต่อไป กับพรานคำข้าว่าเรามากันถึงสี่คนแบบเนี้ยงั้นเราแบ่งกันออกค้นหาเป็นสองชุดเลยดีไหมโดยให้เดินห่างๆกันสักร้อยเมตรแล้วค่อยเป่าปากส่งสัญญาณให้รู้ตำแหน่งกันเป็นระยะแต่ถ้าใครพบเห็นอะไรที่ผิดปกติก็ให้เป่าปากถี่ๆขึ้นมาพรานส่งให้ความเห็นอย่างคนมีประสบการณ์ อืมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแต่เพื่อความไม่ประมาทตอนที่กลับมาหากันก็ต้องให้รหัสประจำตัวของแต่ละคนด้วยเพราะในป่าใหญ่ที่เราไม่คุ้นเคยอย่างนี้มักจะมีอะไรแอบแฝงอยู่เสมอ อืมจริงของแกว่าไอ้คำงั้นข้าขอใช้คำว่าแม่เอียดเป็นรหัสประจำตัวกันแล้วกันนะตาจ้อนว่าแล้วก็หันมายักคิ้วให้พรานแมน เอา เอาเข้าไปตาจ้อนถ้าแกหายใจเข้าหายใจออกเป็นเมียขนาดนี้ แกก็น่าจะอุ้มเข้าป่ามาด้วยซะให้เต้นรังเต้นราวไปเลย โอ้ยห่าแมนเอ็งก็พูดเกินไปข้าไม่ใช่คนแก่ขี้เหงาขนาดนั้นดอกนะเว้ยแค่อยากให้ทุกคนจำง่ายๆเท่านั้นเองเอ็งนี่ชอบถอนงอกข้าจริงๆปั๊บผ่าเถอะวะ อืมเอาละเอาละอย่ามัวพูดเล่นงั้นก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้าจะไปกับพรานส่งส่วนแกสองคนชอบแจกกันดีนักก็ไปด้วยกันเลยพรานคำรีบพูดตัดบทหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเดินค้นหาร่องรอยของคนหายท่ามกลางผืนป่าที่รกทึบไปด้วยแมกไม้สูงใหญ่เบื้องล่างเต็มไปด้วยพุ่มรกพงหนามที่มีเครือเถาวัลย์เกี่ยวพันระยงระยางและช่องว่างระหว่างพุ่มไม้พอได้เล็ดลอดออกไปทีละคนเท่านั้นเดินฝ่าพุ่มรกพงหนามไปร่วมสามชั่วโมงก็ยังไม่พบเห็นร่องรอยอะไรจนแข้งขาอ่อนล้าจึงได้เป่าปากเรียกกันมารวมกันแล้วก็หาที่พักค้างแรมในคืนนี้หลังจากที่เจอบริเวณป่าโล่งกว้างพอสมควรก็ช่วยกันทำเพิงไม้ไว้เป็นที่หลับที่นอนแล้วก็หาไม้ฟืนมาเตรียมก่อไฟไว้ให้เพียงพอไอ้คำเดี๋ยวข้ากับไอ้แม่จะออกไปหาอะไรมาทำกินมื้อเย็นก่อนนะถ้าเจอสัตว์แต่จะได้เอามาทำเสบียงด้วยตาจ้อนเดินมาบอกเพื่อน อืมเอาดังนั้นก็ได้แต่อย่าไปไกลนักล่ะเดี๋ยวเกิดแกหายตัวไปอีกคนอีนางเอียดมันก็ได้หาผัวใหม่พอดีพรานคำหันมาพูดยิ้มยิ้มไอ้บ้าข้าไม่ใช่พรานมือใหม่นะบุ้ยจะได้หลงป่าจนหาทางกลับไม่เจอ เออขอให้จริงเถอะแล้วก็จะลืมหาน้ำหาท่ามาไว้กินด้วยแล้ว รับทราบแล้วครับท่านหัวหน้าตาจ้อนทำหน้าทะเดนแล้วก็หันหลังเดินออกไปโดยมีพรานแม้นตามหลังไปติดๆตกลงเราจะยิงอะไรมาไว้ทำเสบียงดีล่ะตาจ้อนพรานแม้นถามขึ้นหลังจากที่เดินกันมาได้พักใหญ่ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะเจอกวางเป่งๆสักตัวหน่อยจะได้ใช้งานปืนลูกซองห้านัดทักทีดูที่ว่ามันจะแตกต่างกับไอเดียวหักลำขนาดไหน พูดเป็นเด็กไปได้ตาจ้อนมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะทำแบบห้านัดมาทำไมข้าว่าต่อให้คนชำนาญว่องไวขนาดไหนยังไงปืนลูกซองห้านัดมันก็ต้องยิงได้รวดเร็วกว่าอยู่แล้ว เออคราวนี้ข้าก็ไม่มีอะไรจะเถียงเองว่ะตาจ้อนว่าขณะที่ก้มลงมองดูที่พื้นอย่างจริงจังก่อนที่จะโปร่งขึ้นมาดังตื่นเต้นเฮ้ยแมนมาดูนี่สินี่มันรอยเท้าของควายป่าหรือกระทิงกันแน่ปะ อืมสองเก็บใจใหญ่ขนาดฝ่ามือกลางแบบนี้ข้าว่ามันจะต้องเป็นกระทิงโทนแน่ๆตาจ้อนถ้าเป็นควายป่ามันก็มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงๆมาใช่หรือพรานแมนว่าหลังจากพิจารณาดูรอยเท้านั้นด้วยใจระทึก อืมงั้นก็เหมาะเลยไม่ว่ามันจะเป็นกระทิงหรือควายป่ารอยเท้าที่ย่ำไว้ใหม่ๆแบบเนี้ยมันคงยังไม่ได้ไปไหนไกลเท่าที่ตามไปดูมันดีกว่า ตกลงเอายังไงเอากันแต่ถ้าล้มสัตว์ใหญ่ขนาดเนี้ยเราก็ต้องอัดลูกโดดเข้าไปให้เต็มรังเพลิงแล้วล่ะ อืมจริงของเองงั้นก็เดินไปเปลี่ยนไปกันแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาว่าแล้วตาจ้อนก็ก้าวสวบๆออกไปด้วยความกระตือรือร้นไม่นานก็มาถึงป่าไผ่ที่เขียวครึ้มพื้นเบื้องล่างปกคลุมด้วยพุ่มรกพงหนาและกิ่งไม้ไผ่แห้งที่หักล้มลงมาระเกะระกะทั้งสองหันมาพยักหน้าให้กันก่อนจะเดินเรียงหน้าเข้าไปอย่างระมัดระวังจนกระทั่งมองเห็นกอไผ่ข้างหน้าสั่นไหวไปมาทั้งคู่มีสีหน้าตื่นเต้นมือกุมปืนลูกซองห้านัดซึ่งยังไม่เคยใช้งานยิงสัตว์ใหญ่มาก่อนบีบกระชับพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆเพื่อระงับความตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพอเดินผ่านพุ่มไม้ที่บดบังอยู่ทางเบื้องหน้าออกมาดวงตาทั้งสองก็ต้องเบิกกว้างเมื่อมองเห็นร่างดำทะมึนสูงใหญ่ของสัตว์สี่เท้ากำลังยืนเอาลำตัวที่ล่ำสันเสียดสีกอไผ่อยู่ไปมา โอ้โห มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีกระทิงโทนตัวสูงใหญ่ขนาดนี้ดูสิดูเขาที่โค้งยาวของมันติดตาจ้อน น่าจะมีความกว้างเป็นเมตรเลยนะนั่นพรานแม้กระซิบกระซาบด้วยใจระทึกใช่ ไหนๆก็มีวาสนาได้มาเจอของใหญ่กลางป่าขนาดนี้ขืนปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆก็ต้องจะได้ไปจนวันตายนะติวะ อ๋อแต่แต่แต่มันตัวใหญ่โตขนาดเนี้ยเราจะล้มมันได้ไหมล่ะตาจ้อน เอาไอ้บ้าเรามีปืนลูกซองห้านัดถึงสองกระบอกถ้าล้มมันไม่ได้ก็ไปเผาไฟได้แล้ว นั่นมันกำลังยืนหันข้างให้พอดีเป้าใหญ่โตระยะแค่นี้ไม่มีพลาดแน่นอนเอ็งส่องใส่ต้นขามันเลยนะข้าจะยิงจุดตาตรงกกหูของมันตาจ้อนกระซิบบอกสายตาจ้องเขม็งไปยังเป้าหมายทางเบื้องหน้าพลางยกปืนขึ้นประทับบ่าทว่าวินาทีนั้นเองก็ได้ยินเสียงตอกตอกดังขึ้นมาจากยอดกิ่งไผ่ที่โน้มลงมาเหนือหัวเล่นเอาตาจ้อนกับพรานแม้นถึงกับตัวเย็นวาบเท่านั้นแหละเจ้ากระทิงใหญ่ก็หันกลับมาพอมันมองเห็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาใกล้มันก็พ่นลมดังปืดปาดแล้วถีบเท้าเพ่นผลเข้าใส่อย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวกระสุนสองนัดพุ่งเข้าจอสันหลังที่โหนกนูนแต่มันก็ยังทะยานเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนมือปืนทั้งสองคนไม่มีเวลาที่จะเหนี่ยวไกซ้ำเพราะร่างสูงใหญ่นั้นควบตะบึงเข้าใกล้ในระยะไม่ถึงเมตรทำให้ทั้งคู่ต้องรีบกระโดดหลบออกไปคนละทิศละทางตาจ้อนหลบไปบังหลังกอไผ่แล้วเข้าพรานแมนร้องลั่นแล้วก็หันหลังวิ่งไปที่กอไผ่ตาจ้อนได้ยินแล้วก็รีบถลันตามแต่ทว่าความซวยก็มาเยือนเมื่อเท้าไปสะดุดเข้ากับตอไม้ไผ่จนทำให้แกเสียหลักร่างถลาล้มลงไปกับพื้นขณะที่เจ้ากระทิงใหญ่หันขวับมาอีกครั้งพร้อมกับพุ่งทะยานเข้ามาหาปาลมสลาตันไม่ถึงอึดใจร่างดำทะมึนก็หอตะบึงเข้ามาถึงมันก้มหัวแทบจะติดดินแล้วก็สะบัดปลายเขาที่โค้งแหลมเข้าใส่ร่างของตาจ้อนที่ยังนอนพังภาพอยู่กับพื้นอย่างดุดันเท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงดังกวักพร้อมกับที่ร่างของตาจ้อนหมุนคว้างไปกับพื้นส่วนเจ้ากระทิงโทนควบตะบึงไปอีกห้าหกเมตรก่อนจะหยุดชะงักเท้าพรานแมนที่หลบอยู่ข้างหลังกอไผ่จึงโผล่หน้าออกมาแล้วเหนี่ยวไกเข้าใส่ทันที สิ้นเสียงปืนร่างของเจ้ากระทิงใหญ่ก็สะดุ้งเฮือกทำท่าจะพุ่งเข้ามาหาพรานแมนซึ่งกำลังสาวกระโจมปืนเตรียมลั่นไกนัดใหม่แต่ทว่ามันรีบหันหลังกลับแล้วก็ตะบึงเข้าป่าไปเสียงดังเกลียวกราว พรานแมนยิงตามไปอีกนัดแบบไม่ได้หวังผลก่อนจะรีบทลาออกไปดูอาการของตาจ้อนด้วยความเป็นห่วงตาจ้อนตาจ้อน เป็นยังไงบ้างพรานแมนค่อยๆพลิกร่างตาจ้อนให้หงายขึ้นพร้อมๆกับสำรวจดูร่างกายของแกแล้วก็เห็นกางเกงตรงขาของแกฉีกขาดเลือดสีแดงเข้มไหลเอิบอาบออกมาอย่างน่าหวาดเสียว โอ้ขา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 ถูกมันขวิดที่ง่ามขาไอ้แม่นข้าหมดสติแล้วตาจ้อนครางเสียงกระเส่าหน้าตามอมแมมด้วยเศษดินเศษหญ้าเฮ้ยแต่ทำใจดีๆไว้นะแกเป็นเท่าหนังเหนียวดูมาถ่ายหรือแผลแค่นี้แกไม่เป็นอะไรมากหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะห้ามเลือดให้นะเรื่องบาดแผลข้าไม่กลัวแต่แต่ข้ากลัวว่าต่อไปเนี่ยความเป็นชายของข้าน่ะจะใช้การไม่ได้แล้วนะสิตาจ้อนหลับตาอย่างสิ้นหวังเมื่อรู้สึกเจ็บแป๊บๆตรงระหว่างขา เออน่าแกก็ห่วงแต่เรื่องอย่างบ้านนั่นแหละแค่ยังไม่ล้มหายใจอยู่ก็ดีที่สุดแล้วล่ะพรานแมนว่าแล้วก็รีบตรวจดูบาดแผลให้แกด้วยใจรุนระทึกเฮ้ยพรานมันเกิดอะไรขึ้นเสียงพรานคำดังขึ้นแล้วก็เห็นแกวิ่งสวบสาบเข้ามาพร้อมกับพรานส่งและพรานแมนก็เล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังหลังจากนั้นก็ช่วยกันทำแผลให้ตาจ้อนอย่างเร่งด่วนโอ้โอ้ ขาขาไม่น่าเลยขาขาข้าไม่น่าเลยกับกระทิงใหญ่ตัวนี้ไอ้คำบอกมาตามตรงนะข้าไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมตาจ้อนปรือตามองเพื่อนเรากับจะล้มจะตาย อืมข้าว่าแกทำใจเถอะไอ้กระทิงผีมาเล่นควิดเอากล่องดวงใจของแกไปเป็นพวงขนาดนี้ต่อไปแกก็คงจะต้องทำตัวเป็นฤาษีแล้วล่ะตาจ้อนหา น่าจะจริงแล้วโถแบบแบบนี้ข้าขอไม่มีชีวิตอยู่ดีกว่าไอ้คำยิ่งข้าทำให้ข้าตัดตายไปเถอะข้าขอร้องตาจ้อนถึงกับผวาตาเหลือกโธ่ตาจ้อนแกลุกขึ้นมาลืมตาดูเองเถอะเขากระทิงมันก็แค่เฉี่ยวง่ามขาแกไปเท่านั้นแต่ถ้ามันปิดถุงขึ้นมาอีกนิดเดียวแกก็คงได้ไปเที่ยวชมสาวๆที่ยมโลกแล้วล่ะพรานแม้นเข็นเสียงย้ำออกมาอย่างมั่นใจตาจ้อนได้ฟังแล้วก็ดีดผึ่งขึ้นนั่งแล้วก้มลงมองดูระหว่างขาของตัวเองก่อนที่จะถอนหายใจเฮือกจังโล่งอกโอ้โหไอ้ขาไม่บ้านี่แกพูดถ้าข้าใจหายใจคว่ำหมดดีนะติดตอนนั้นข้าเหลือบเห็นเขาของมันเหวี่ยงลงมาจึงถีบตัวหนีเพราะถ้าช้ากว่านี้แกคงไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนแสนดีดังข้าแน่ๆ หนอย ยังมีหน้าจะมาพูดอีกนึกบ้าอะไรกันขึ้นมาถึงได้มาลากกระทิงได้ขนาดนี้ไม่มีเก้งกวางหรือหมูป่าให้ยิงแล้วหรือยังไง เออก็ตอนนั้นก็มันยืนเป็นเป้าเน่งอยู่แต่จู่ๆไอ้กระรอกบ้านั้นก็ดันส่งเสียงร้องทักขึ้นมาเท่านั้นแหละมันก็รู้ตัวแล้วก็พุ่งทะยานเข้าถ่ายดาวกับพายุ พรานแมนบ้านึกถึงรูปร่างที่สูงใหญ่ล่ำสันที่หนักเป็นพันกิโลของมันแล้วก็ตื่นตาตื่นใจไม่หายก็เท่ากับว่าแกสองคนทำให้มันได้รับบาดเจ็บแล้วนะสิธรรมชาติของกระทิงป่ามันมีความอาฆาตรุนแรงซะด้วยแบบเนี้ยพวกเราคงมีงานเพิ่มอีกแน่ๆพรานคำเอ่ยขึ้นมาอย่างเคร่งเครียดทุกคนได้ยินแล้วก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปตามๆกันหลังจากนั่งพักจนความเจ็บปวดทุเลาลงตาจ้อนจึงเดินกระย่องกระแย่งตามเพื่อนกลับมายังที่พักตกลงค่ำนั้นก็อาศัยเสบียงเก่าที่ติดตัวมากินกันพอประทังความหิวหลังจากนั้นก็ให้ตาจ้อนไปพักผ่อนหลับนอนในเพิงพักส่วนคนที่เหลือก็นั่งพูดคุยกันอยู่ข้างกองไฟใต้ร่มไม้ใหญ่ท่ามกลางความวิเวกวังเวงของผืนป่ายามราตรีมีเสียงดิ่งเด็ดเรไรขับกล่อมบรรเลงเพลงไพรสลับกับเสียงนกกางเขนดงและนกกาวาวที่กู่ร้องก้องพนามาเป็นระยะเอาล่ะเดี๋ยวข้ากับพรานตรงเข้าไปนอนก่อนนะพวกเอ็งเฝ้ายามไปก่อน เดี๋ยวข้าจะออกมาเปลี่ยนเวรเองถ้ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นก็เรียกข้าได้เลยพรานคำหันมาพูดกับพรานแมนพลางผุดลุกขึ้นยืนพร้อมกับพรานตรงซึ่งไม่ค่อยชอบพูดคุยตามนิสัยที่เงียบขรึมของแกไม่ต้องห่วงหรอกพรานคำนั่งอยู่ในเขตอาคมที่พรานใหญ่ทำไว้ให้แล้วจะไปกลัวอะไรจริงไหมล่ะ โอ้ยเขตอาคมของข้ามันป้องกันได้แต่ภูตผีและสิ่งลี้ลับเท่านั้นแหละแต่ถ้าเป็นสัตว์ป่าทั่วๆไปมันก็ใช้ไม่ได้ผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองก็ต้องระแวดระวังด้วยพรานคำพูดเป็นในทำให้พรานแม้นนึกไปถึงไอ้กระทิงใหญ่ที่ถูกเขากับตาจ้อนยิงจนได้รับบาดเจ็บขึ้นมาขอบคุณที่พรานคำเตือนข้าก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วล่ะพรานแม้นว่าแต่ลึกๆก็รู้สึกเสียวสันหลังอยู่เหมือนกัน อาจจะลืมใส่ลูกโดดไปด้วยนะพรานแม้นข้าสังหรณ์ใจว่าไอ้เขาใหญ่ตัวนั้นมันยังไม่ได้ไปไหนไกลคงจะเข้าใจนะ พรานทรงหันมาพูดทิ้งท้ายอ่าข้าเข้าใจแล้วพรานทรงก็จีกยิ้มให้แทนคำขอบใจแล้วสองพรานก็เข้าไปนอนในเพิงไม้ที่อยู่ห่างจากกองไฟไม่มากนักหลังจากนั้นพรานแม้นก็นั่งนั่งเดินเดินอยู่ข้างกองไฟคนเดียวท่ามกลางป่าใหญ่ยามค่ำคืนอันเปล่าเปลี่ยวแล้วมองออกไปรอบๆตัวก็มีแต่ความมืดสลัวยิ่งห่างจากแสงสว่างจากกองไฟก็ยิ่งดูทึบทะมึนอย่างน่าหวาดหวั่นพรั่นใจถ้าไม่ใช่พรานป่ามืออาชีพและจิตใจไม่กล้าแข็งพอก็คงต้องหวาดผวาหนาวๆร้อนๆไปกับบรรยากาศที่ชวนขนลุกขนพองแบบนี้แน่นอนเวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงขณะที่พรานแม้นยืนสูบบุหรี่แก้ง่วงเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่นั่นเองจู่ๆก็รับรู้ถึงรหัสป่าที่เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันเมื่อสรรพสำเนียงต่างๆเงียบกริบไปราวกับนัดกันไว้ทำให้พรานแม้นหูผึ่งตาตั้งขึ้นมาทันทีแล้วไม่นานท่ามกลางความเงียบสงัดนั่นเองก็แว่วเสียงย่ำเท้าเข้ามาเป็นระยะพรานแม้นปลดปืนลงมากระชับมันพลางหันไปจ้องมองทิศทางนั้นด้วยใจระทึกและสายตาของเขาก็กระทบเข้ากับประกายแสงแดงเบาของดวงตาคู่หนึ่งซึ่งเคลื่อนผ่านพุ่มไม้สูงเข้ามาช้าๆพรานแม้นใจเต้นโครมครามจากระยะความสูงของดวงตาคู่นั้นรูปร่างของมันน่าจะไม่ต่ำกว่าสามเมตรแล้วสัตว์ป่าชนิดไหนที่มันจะตัวสูงใหญ่ขนาดนี้ แต่พอมันเคลื่อนผ่านพุ่มไม้เข้ามาคราวนี้ก็มองเห็นดวงตาเขียวเรื่อเรืองอีกคู่ซึ่งสูงขึ้นไปจากพื้นเกือบสองเมตรดวงตาทั้งสองคู่นี้ก็เคลื่อนตัวเข้ามาจากเงามืดพร้อมๆกันและพอมันโผล่ออกมากระทบเข้ากับแสงสว่างของกองไฟหัวใจของพรานแม้นก็แทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นร่างที่ดำทะมึนสูงใหญ่ของสัตว์สี่เท้าที่มีเขาโค้งแหลมแถมบนหลังยังนั่งตระหง่านมาด้วยอมนุษย์ร่างดำมาเมื่อมดวงตาทั้งคู่กลมโตแดงก่ำราวกับทำด้วยก้อนถ่านไฟอย่างไงอย่างนั้นโอ้ยกระกระทิงใหญ่มันมีผีป่านั่งมาด้วยพรานแม้นกลางเสียงกระเต่าเท้าขยับถอยหลังอย่างลืมตัวขณะที่ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองไปที่ร่างน่าสะพรึงนั้นอย่างไม่กระพริบตาขณะที่มันย่างสามขุมเข้ามาหาเจ้าผีป่าที่นั่งอยู่บนหลังกระทิงใหญ่ก็แผดเสียงหัวเราะดังสะท้านขวัญพร้อมกับชี้นิ้วมาทางพรานแม้นด้วยท่าทางกราดเกรี้ยวราวกับโกรธแค้นกันมาเป็นแสนปีพอสิ้นเสียงหัวเราะของมันเจ้ากระทิงใหญ่ก็หายใจดังเปิดฟาดเศษดินเศษหญ้าฟุ้งกระจายพร้อมกับถีบกีบเท้าพุ่งทะยานเข้าใส่จนพื้นพระสุธาสถานบั่นไหวด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตล่ำสันของมัน เท่านั้นแหละเสียงปืนในมือของพรานแม้นก็ดังสนั่นขึ้นมาหัวกระสุนฉีกผ่านอากาศพุ่งเข้าใส่เจ้ากระทิงใหญ่แต่ผีร้ายที่นั่งอยู่บนหลังของมันก็สะบัดมือบูบทำให้กระสุนนัดนั้นเป็นทิศทางออกมาทางด้านข้างขณะที่ร่างของกระทิงโทนก็พุ่งทะยานเข้ามาไม่หยุดยั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพรานแม้นร้องเสียงหลงพร้อมกับกระโดดหลบออกด้านข้างทำให้เขาหลุดพ้นจากการพุ่งชนอย่างหวุดหวิดส่วนเจ้ากระทิงใหญ่พอพุ่งเข้ามาใกล้กองไฟมันก็หยุดชะงักแล้วหันกลับกลับไปมองที่เพิงพักซึ่งพรานคำและพรรคพวกกำลังโผล่ออกมาหน้าตาตื่นโดยไม่ต้องแจ้งเตือนล่วงหน้ามันควบตะบึงเข้าหาปาลมสลาตันเล่นเอาคนทั้งสามต้องผวาตาเหลือกรีบกระโดดหลบออกทางด้านข้างคนละทิศละทางวินาทีถัดมาเพิงไม้ที่นอนพักจะไม่ทันข้ามคืนก็แตกกระจายเมื่อร่างดำทะมึนนั้นพุ่งเข้าชนแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม เสียงปืนในมือของพรานแม้นดังสถานบั่นไหวขณะที่ร่างของมันทะยานหายไปกับพงไพรอันมืดมิดก่อนที่เสียงย่ำเท้าจะค่อยๆห่างไกลออกไป โอ้ยไอ้ห่าแม้นเนียงจะปล่อยให้ควายป่ามาเหยียบพอขาดตายหรือยังไงกันวะตาจ้อนคลางอย่างหัวเสียพลางเดินย่องแย่งกลับมารวมกับหมู่คณะ โธ่นั่นมันควายป่าธรรมดาที่ไหนกันล่ะตาจ้อนนั่นมันเป็นไอ้กระทิงโทนที่แกกับข้ายิงมันจนบาดเจ็บต่างหากเล่า หาว่ายังไงนะ นี่มันย้อนกลับมาแก้แค้นเราอย่างนั้นหรือ ก็เป็นได้ไปได้ยังไงวะแต่มันก็เป็นอย่างที่เอ็งเห็นนั่นแหละแถมที่น่ากลัวกว่านั้นข้าก็ยังเห็นผีป่าร่างดำมาเมื่อมนั่งมาบนหลังของมันด้วยพอข้ายิงใส่มันก็สะบัดมือปัดลูกกระสุนได้อย่างหน้าตาเฉยเลย โอ้ขนาดนั้นเลยหรือเอ็งเมายาสูบเกินไปหรือเปล่าวะไอ้แม่นตาต้นยังไม่หายกังขาโอ้ตาต้นพูดอย่างกับว่าข้าเมายาบ้าอย่างนั้นแหละถึงราคามันจะถูกนะแต่ข้าก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่หรอกข้าชอบใบกระท่อมมากกว่าแกไม่เห็นกับตาแกไม่รู้หรอกว่ามันน่ากลัวขนาดไหนพรานแม้นร้องเสียงกุ่น เออข้าเจอเองไงแม้นแสดงว่ากระทิงโทนตัวนี้มันมีผีป่าคุ้มครองตัวด้วยคราวนี้แกสองคนไปเล่นงานผิดที่ซะแล้วล่ะพรานคำพูดเสียงเข้ม แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเพิงพักก็พังยับเยินกันไปหมดแล้วสงสัยว่าเราคงจะต้องตะกายขึ้นไปนอนบนต้นไม้กันซะแล้ว พรานส่งว่าพลางหันไปมองเพิงไม้ที่พังราบไม่มีชิ้นดี คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกข้าคิดว่าคืนนี้มันคงไม่มาเล่นงานพวกเราอีกแล้วล่ะเราผลัดเปลี่ยนเฝ้าเวรยามครั้งเราสองคนไปก่อนก่อนแล้วกันพรานคำกล่าวขึ้นอย่างมั่นใจหลังจากนั้นก็ช่วยกันปรับแต่งที่พักใกล้โคนต้นไม้ใหญ่แล้วแกก็มานั่งเฝ้ายามกับพรานแม้นหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงๆจนกระทั่งรุ่งเช้าพรานคำก็ออกเดินไปยิงไก่ป่ามาทำอาหารสามสี่ตัวที่เหลือก็ย่างเก็บเอาไว้กินมื้อต่อไปจากนั้นก็ออกเดินทางค้นหาคนกันต่อแต่คราวนี้ต้องเดินตามกันเป็นกลุ่มเพราะต้องคอยระมัดระวังภัยจากเจ้ากระทิงใหญ่ตัวนั้นด้วยเดินบุกป่าป่าดงพงหนามมาร่วมสองชั่วโมงก็มาถึงดงไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยแมกไม้เขียวครึ้มทึมเทาบรรยากาศเย็นเยือกจนรู้สึกขนลุกขนพองพรานคำเดินไปสำรวจดูที่ต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วแกก็ร้องอุทานขึ้นมา พรานส่งมาดูอะไรนี่เร็วพรานส่งกับพรานแมทและตาจอนก็รีบปราดเข้าไปดูด้วยแล้วก็มองเห็นถุงย่ามกับปืนลูกซองกระบอกหนึ่งหล่นอยู่กับพุ่งรกพงหนามห่างๆกันนี่มันย่ามกับปืนของไอ้สมแน่ๆแต่มันพากันเข้ามาถึงป่าลึกขนาดนี้กันทำไมพรานส่งหยิบย่ามขึ้นมาตรวจดูข้าวของข้างในแล้วเอ่ยขึ้นอย่างมั่นใจ อืม งั้นเราก็มาถูกทางแล้วล่ะ ที่สำคัญตอนนี้มันสองคนอยู่ที่ไหน เฮ้ยไอ้คำนี่มันย่ามกับปืนของไอ้บุญตาหรือเปล่าวะเสียงตาจ้อนดังขึ้นมาอีกทางหนึ่งพรานคำรีบเดินสวบสับเข้าไปหาแล้วก็เห็นปืนลูกซองเดี่ยวหักดำถูกกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาเกี่ยวสายสะพายไว้ มันเป็นของไอ้บุญตาจริงๆปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืนที่ข้ายกให้มันเองแต่ดูจากข้าวของที่หล่นทิ้งไว้แบบนี้พวกมันคงวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาแน่ๆนั่นนะเต้เป็นพรานเข้าป่าไม่มีอาวุธติดตัวมันก็เท่ากับเดินกลางป่าตัวเปล่าเท่านั้นแหละ ใช่แต่เท่าที่สังเกตดูตามพื้นข้าเจอรอยเท้าสัตว์กีบขนาดใหญ่ด้วยบางทีพวกมันอาจจะวิ่งหนีกระทิงใหญ่ตัวนั้นมาเหมือนกันพรานทรงเดินเข้ามาพูดกับพรานคำ มันก็อาจจะเป็นไปได้แสดงว่าเราก็น่าจะมาถูกทางแล้วล่ะพรานคำเห็นด้วยหลังจากนั้นก็เดินค้นหากันอย่างละเอียดจนกระทั่งเดินเข้ามาถึงดงไม้ใหญ่ที่ทึบทะมึนอีกแห่งหนึ่งและยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่บรรยากาศที่เย็นเยือกวังเวงจมูกได้กลิ่นของกล้วยไม้หอมตลบอบอวนชวนให้เคลิบเคลิ้มจนพรานคำทำหน้าเคร่งเครียดเมื่อเงยหน้ากวาดสายตามองไปตามขากบไม้ก็มองเห็นดอกกล้วยไม้แดงฉานปานสีเลือดแตกออกดอกช่อระยะเป็นพุ่มสวายกระจายอยู่ตามเมฆไม้ไปทั่วทั้งผืนป่า เอ๊ะนี่มันกล้วยไม้อะไรกันทำไมมันถึงมีสีแดงสดสนากตัวข้าเดินป่ามาจนผมหงอกก็ยังไม่เคยพบเห็นกล้วยไม้แบบนี้เลยนะตาจ้อนมองตามแล้วก็เอ่ยขึ้นมาอย่างประหลาดใจ อืมแต่กลิ่นมันก็หอมชวนให้หลงไหลแกน่าจะเอาไปฝากยาหยีของแกบ้างนะตาจ้อนพรานแม้นอดแซวขึ้นมาไม่ได้ โอ้ยบ้าเจอของป่าแปลกๆใครก็เอาเข้าบ้านตุ่มสี่ตุ่มห้าละวะ เดี๋ยวตาจอนเงียบๆหน่อยฟังดูสิเสียงอะไรดังฟอฟอพรานคำปรามขึ้นมาเท่านั้นแหละทุกคนก็กวาดสายตาลงต่ำและแล้วก็ทำเอาขนลุกขนพองไปตามๆกัน เฮ้ย งูงูลำตัวสีแดงเต็มไปหมดเลยพรานแม้นเบิกตากว้างเมื่อเห็นอสรพิษร้ายขนาดท่อนแขนขึ้นไปดักและชูคอราเข้ามานับสิบสิบตัวและที่สำคัญพวกมันมีลำตัวสีแดงฉานปานสีเลือดแม้ดวงตาก็แดงกล่ำทำให้ดูสยองพองเกล้ายิ่งขึ้น ทุกคนค่อยๆถอยออกไปนะอย่าเพิ่งยิงมันเด็ดขาดจนกว่าข้าจะสั่งพรานคำนั้นย้ำเสียงเข้มทุกคนได้ยินแล้วก็กลั้นใจเดินถอยหลังออกมาเมื่อรู้ว่าหมู่คณะถอยออกไปแล้วพรานคำจึงค่อยๆถอยตามไปแต่จู่ๆงูลำตัวยาวใหญ่ตัวหนึ่งก็พุ่งปราดเข้าใส่พรานแม้นที่อยู่ด้านหลังทำให้เขารีบตวัดปืนเข้าใส่พร้อมกับเหนี่ยวไกทันที เสียงปืนแผดสนั่นลั่นพงไพรมองเห็นหาโลหิตสีแดงฉีดกระจายเมื่อกระสุนลูกปลายสาดเข้าใส่หัวกลมตู้ของงูใหญ่อย่างถนัดถนีก่อนที่จะปลิวคว้างลงฟาดพื้นที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งเสียงดังซ่าเท่านั้นแหละอสรพิษก็แตกคือราวกับผึ้งแตกรังพวกมันแยกเขี้ยวขู่ฟอฟอและพุ่งปราดเข้าใส่ทุกคนอย่างดุร้ายจนพรานทั้งสี่ต้องสาดกระสุนเข้าใส่เป็นพันละวันได้ยินเสียงปืนดังสะท้านหวั่นไหวติดติดกันราวกับอยู่กลางสนามรบเร็วๆยิงไปถอยไปมันแห่กันมาไม่ขาดสายแบบนี้กระสุนปืนของพวกเราไม่พอแน่เดี๋ยวข้าจะจัดการกับมันเองพรานคำร้องสั่งพรรคพวกพร้อมกับก้มลงกำดินขึ้นมาบริกรรมคาถาอยู่ชั่วอึดใจก่อนจะสะบัดลงพื้นไปเป็นวงกว้างพอเศษดินตกกระทบพื้นก็บังเกิดเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินขึ้นมาขวางหน้ามันไว้เมื่อพวกงูเข้ามาใกล้มันก็ต้องดีดร่างกลับไปกันเป็นแถวเพราะทนความร้อนของไฟอาคมไม่ไหวพรานคำทำแบบนี้อีกสองสามครั้งจนกระทั่งไม่มีงูสักตัวโผล่หัวตามมาอีก โอ้ยนี่มันดงงูเตอร์แดงเอ้ยงูสีแดงหรือยังไงกันวะไอ้แมนทำไมมันถึงได้แห่แหนกันมาขับไล่พวกเราขนาดนี้ดีนะที่ข้ามีลูกตองห้านัดไม่อย่างนั้นเรายัดกระสุนไม่ทันมันแน่ๆ ตาจ้อนครางเสียงกระเส่าหลังจากที่พ้นออกมาจากดงไม้ได้อย่างปลอดภัยไม่รู้สิทำไมแกไม่จับมันมาเข็นคอถามสักตัวข้าว่ามันอาจจะได้กลิ่นอันยั่วยวนใจของแกเข้าให้ก็ได้นะตาจ้อนโอ้ยบ้าหาอะไรมาให้ข้าที่มันเจริญใจกว่านี้ไม่ได้หรอ นั่นสิเกิดมาข้าก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นงูแบบนี้เหมือนกันดูแล้วมันน่าจะไม่ใช่งูธรรมดาแน่นอนจริงไหมพรานคำ พรานทรงหันไปถามเสียงเครียด อืมข้าก็ว่าดังนั้นแหละแล้วมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสองคนนั้นด้วย หาหมายความว่างูพวกนี้มันจะลักตัวไอ้บุญตากับไอ้สมไปอย่างนั้นด้วยคำพรานจ้อนโพล่งขึ้นมา โอ้ทีเองก็ยังเคยถูกนางผีพรายน้ำพาตัวไปแล้วทำไมงูพวกนี้จะทำแบบนั้นไม่ได้บ้างแล้ว พรานคำย้อนเข้าให้เล่นเอาตาจ้อนถึงกับสะอึก โอ้ยแกนี่ชอบพูดแทงใจดำข้าจริงๆงั้นคราวนี้จะทำยังไงดีล่ะพอพรานใหญ่ ตาจ้อนย้อนถามอย่างยียวนกวนประสาทงั้นเราก็ต้องหาที่พักแถวๆนี้แหละจนกว่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรือบางทีมันอาจจะเป็นฝ่ายมาหาพวกเราในคืนนี้ก็ได้พรานคำเปรยออกมาทุกคนได้ฟังแล้วก็อดเสียวสันหลังไม่ได้หลังจากนั้นก็ช่วยกันทำห้างบนต้นไม้เพื่อใช้เป็นที่พักค้างคืนให้ปลอดภัยทั้งจากผีสางนางไม้และสัตว์ร้ายต่างๆรวมทั้งเจ้ากระทิงใหญ่อาฆาตตัวนั้นด้วยเมื่อกินข้าวมื้อค่ำกันเสร็จสิ้นก็ไต่ขึ้นห้างสูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรโดยพรานคำตอกลูกทอยไว้เป็นระยะแถมยังทำเขตอาคมไว้รอบต้นไม้อีกชั้นหนึ่ง เฮ้ยเราขึ้นมาอยู่กันบนห้างแบบนี้แล้วไอ้กระทิงใหญ่มันจะปีนขึ้นมาเล่นงานเราได้อีกหรือเปล่าวะไอ้แมนตาจ้อนเอ่ยขึ้นขณะที่นั่งเอนหลังพิงต้นไม้อยู่บนห้างท่ามกลางบรรยากาศที่มืดมิดและเงียบเชียบวังเวง โธ่พูดเป็นลิเกไปได้นะตาจ้อนนี่มันกระทิงนะไม่ใช่ลิงข้างบางชะนีหรือเสือดำเสือดาวทักหน่อยข้าได้ยินคำถามแกแล้วก็ปวดตับจริงๆออกจะไปรู้ได้ยังไงไหนเอ็งว่ามันมีผีป่ากำกับมาด้วยข้าว่ามันต้องไม่ใช่กระทิงธรรมดาแน่นอนจริงไหมว่าไอ้คำ โอ้นะแกจะสงสัยอะไรมากนักเลยตาจอนเดี๋ยวข้าก็เชิญแกลงไปนอนอยู่ข้างล่างคนเดียวเท่าหรอกพรานคำเค้นเสียงขู่เพื่อนเล่นเอาตาจ้อนถึงกับสะอึก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้าว่ากำลังมีอะไรเคลื่อนใกล้เข้ามาใต้ห้างของพวกเรานะเสียงพรานส่งกระซิบกระซาบขึ้นมาทำให้ทุกคนกวาดสายตามองลงไปข้างล่างแล้วก็เห็นประกายตาวาวโรจน์ของทั้งคู่มาหยุดอยู่ใต้ห้างจริงๆไอ้กระทิงใหญ่กับผีป่าตาแดงมันมาอีกแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะตาจ้อนพรานแม้นเห็นแล้วก็ครางเสียงสั่นๆ จะทำยังไงได้ก็ต้องถามพรานใหญ่เขาแล้วล่ะตาจ้อนว่า อืมแกก็ตั้งสติให้มันดีๆยังไงมันก็ปีนขึ้นมาไม่ได้หรอกขออย่างเดียวแกอย่ากระโดดลงไปหามันก็แล้วกันพรานคำว่าแล้วครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงผีป่าตาแดงมันหัวเราะสะท้านขวัญขึ้นมา พวกแกบังอาจมาทำร้ายบริวารของข้าอย่าคิดนะว่าจะหนีขึ้นต้นไม้แล้วจะรอดจากน้ำมือของข้าต้นไม้แค่นี้มีหรือที่ข้าจะปีนขึ้นไปไม่ได้ พูดจบดวงตาแดงโรดคู่นั้นก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นมา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะส่งมันกลับไปเองพรานคำพูดเสียงราบเรียบและวินาทีต่อมาเสียงปืนก็แผดสถานก้องไพรพร้อมกับประกายไฟสว่างวาบออกมาจากปลายกระบอกปืน กระสุนอาคมพุ่งเข้าใส่ประกายตาของมันเท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงเจ้าผีป่าแผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดโหยหวนชวนสยองก่อนที่ดวงตาทั้งสองคู่จะค่อยๆสูญสลายหายไปกับความมืดมิดหลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบเชียบวังเวงอีกครั้งแต่ในความรู้สึกของทุกคนแล้วมันเหมือนกับว่านี่เป็นเพียงบทเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัวเท่านั้นเอง เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ